ครับผมสวัสดีครับนะพอดีจริงๆอ่ะวิดีโอนี่บ่อยากจะทำต่อใดนะครับเพราะว่าการเปรียบเทียบกันเนี่ยมันเปรียบเทียบกันค่อนข้างยากนะครับเพราะมีมีบางท่านสอบถามมาพี่ครับรบกวนเปรียบเทียบระหว่าง หน้าไม้ เอส เจ็ด กับ Hypersonic นะต้องบอกไปก่อนแบบนี้ว่าผมมีแค่สองตัวนี้นะครับหน้าไม้ เอส เจ็ด นะครับกับหน้าไม้ Viper Hypersonic นะครับ เอามามาดูในส่วนราคากันก่อนมันมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ราคา สามพัน บาทนะครับไม่รวมของแต่ง หมายถึงว่าล้างนี่บ่มีเขาจะมีเป็น เขาเรียกว่าอะไรอย่างก็ศูนย์ศูนย์ติดมานะครับนะศูนย์ติดมาอันนี้เป็นล้าง แปลงจาก สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบ มิลนะครับเพื่อใส่กล้องแต่ว่าตอนนี้เอากล้องมาใส่ตัวนี้ละนะครับลูกดอกแบบนี้แถมมาสามลูกลูกเหล็ก แปดมิลยี่สิบลูกยิงได้สองระบบนะครับตัวนี้บ่มีมานะครับอันนี้เขามาดัดแปลงในการเจาะแล้วก็ใส่นะครับตัวเก็บลูกศรนะครับ ใช้ลูกดอกขนาดแปดมิลลิเมตรนะครับอันนี้ก็บ่มีมาเขามาพันเองใส่พานท้ายตรงนี้เอง นะครับก็จะเป็นสายสลิงแบบนี้นะครับตัวนี้ กันสายคูดตรงนี้บ่มีนะครับจะใช้ของ อ่าอย่างก็ Black Panther นะครับสายคูดล้างตรงนี้นะครับตัว ร้อยกว่าบาท นะครับผม อ่า ตัวนี้มันจะมี safe นะครับมี safe เวลาขึ้นแล้วจะ safe อัตโนมัตินะครับ อ่าป้อมศูนย์หลังจะเป็นแบบพลาสติกนะครับ แรงดึงหกสิบห้าปอนด์นะครับอันนี้บอกเคยวัดความเลี้ยวลูกนะครับ ใช้ได้ทั้งลูกดอกสั้นลูกดอกยาวแล้วก็ลูก เหล็กขนาดแปดมิลลิเมตรนะครับ สามหางใช้แบบสามหางแบบนี้เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูตัวนะครับ อ่า ผมบอกราคาไปยัง สามพัน บาทนะครับตัวนี้ สามพัน บาทนะ อันนี้ก็ของแต่งใส่เองนะครับมาดู อ่าเดี๋ยวก่อน พูดถึงตัวนี้ให้จบก่อนตัวนี้สามารถ อ่าหาปลาได้สบายมากนะครับ สามารถไปหาปลาหาอย่างเนี้ยคืนทุนไว้นะครับเพราะว่าราคามันเพียง สามพัน เท่านั้น นะครับ อันนี้แหละก็โอเคเลย นะตามราคานะครับต้องอู้แบบนี้ก่อนเราจะบอกเปรียบเทียบเราจะมา อ่ะคุยมามาถึงในส่วนตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้เป็น Viper Hypersonic อุ้ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทได้อะไรบ้าง แว็กหนึ่งหลอดเพราะว่ามันไม่ใช่สายสลิงนะครับมันจะเป็นสายแบบนี้นะก็คือต้องการการดูแลเยอะขึ้นนะครับก็แนะนำให้เล่น ง่ายๆไปก่อนนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้การดูแลนะ การดูแลที่เพิ่มขึ้นนะครับกล้องตัวนี้บ่มีนะครับมีแว็กหนึ่งหลอดมีลูกดอกแถมสามหลอดสามลูกนะครับ อ่า กิ๊บมือจับหน้าจะเป็นแบบนี้มานะครับ ตัวนี้จะเป็นพานท้ายแบบ เอ็ม โฟร์ นะครับ สไลด์ได้ นะ ตัวนี้บ่มีมา สั่งซื้อมาเพิ่มนะครับ เพื่อใส่กับตะขอ เนี่ย เนี่ยสามารถปลดได้ใส่กับสายคาดแบบนี้ นะครับบ่มีมา สะไอเขาเรียกว่ากันกันสั่นหรือกันสะเทือนอะไรอย่างเนี้ย อันนี้ก็บ่มีมานะครับ ต้องสั่งเองนะครับ ไฟฉายไม่มีมานะครับ แต่ตัวนี้เหยียบนั่นนะเหยียบขึ้นสาย นะ มีมาอยู่แล้ว ไฟฉายสั่งเอง รางด้านล่างบ่มีมานะครับ มีรางรางตรงรุ่นก็มีนะครับพันกว่าบาท ก็ถอดกิ๊บมือตัวนี้ออกแล้วใส่ยาวเลยนะครับ กล้องไม่มีนะครับ กล้องบ่มี แต่ป้อมศูนย์มาจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เป็นโลหะอยู่นี่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ แรง แรงดึงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ ความเร็วผมจำไม่ได้นะครับ ความเร็วเกือบสามร้อยเหมือนกัน เร็วกว่าแรงกว่าตัวนี้แน่นอน เพราะราคามันต่างกัน เหมาะสำหรับเฝ้าบ้านเฝ้าสวน แล้วก็หาปลาหากินได้หมดนะครับ ตัวนี้ ลูกดอกเป็นแบบสองหางแบบนี้นะครับ นะ ขนาดหกมิลลิเมตรนะครับ ก็ด้วยราคา นะ แตกต่างกันค่อนข้างเยอะ ถามว่าถ้าท่านต้องการ เฝ้าบ้านจริงๆ แนะนำตัวนี้ราคาแล้วก็ขึ้นสายง่ายตัว นะครับ ตามนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวผมลองยิงให้นู่นเป้าอยู่ปุ่นนะครับไปเดี๋ยวลองยิงให้ดูนะครับ จากจุดนี้ไปก็ เกือบยี่สิบเมตรนะเกือบยี่สิบเมตร วันนั้นผมวัดแล้วน่าจะประมาณสิบเจ็ดเมตร หรือเท่าไรนี่แหละจำไม่ได้นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ ครับผมมาเริ่มด้วยตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ รางแปดมิลอันนี้เหมาะสำหรับเหยียบขึ้นได้ นะครับ หรือว่าถ้าเราจะดึงตรงนี้ก็ได้ นะครับ มันก็จะดึงยากนิดนึง เพราะว่าผมเป็นคนตัวเล็กนะ ผมเคยดึงแล้วมันดึงมันดึงค่อนข้างยากแต่ก็ดึงได้นะครับ มาลองดู เป็นสลิงนะครับตัวนี้ นะครับ ประมาณนี้ อ่าลูกเล็กผมไม่ได้เอามานะครับ อยู่ในบ้านเดี๋ยวใช้ลูกดอกสั้นก่อนนะครับสามหาง มา เดี๋ยวผมปรับกล้องให้ครับ ครับผมก็นั่นแหะประมาณนั่นแหละครับ เป้านั่นแหะสีเหลืองๆนะครับ ซ้ายมือ นะครับ ก็ลองดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเซฟ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างถ้าจะยิงก็ดันเซฟไป ครับ ลองดูนะครับมา ได้ยิงเหมือนแล้วนะครับ พอเข้านะครับ เอาขวานะ เอาขวาค่อนข้าง แรงดีตัวนี้จะค่อนข้างแรงกว่านะครับ บนอ่ะ บนนะครับ <laughs> ก็ด้วยอันนี้นะครับผมก็บอกให้แม่นนะครับ <laughs> พอได้ติดกล้องด้วย มาแจ้ลูกดอกยาวนะครับ ลองลูกดอกยาวนะ ดอกยาวก็ใส่ด้านหน้านะครับใส่เหมือนกัน นะครับดันให้สุดด้านใน นะครับ อ่า นะครับผมเดี๋ยวลองยิงลูกดอกยาวอีกลูกหนึ่ง อึ๊บนะครับ การ พุ่งไป ดอกยาวจะแม่นกว่าลูกดอกสั้นนะครับ นะ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดู ในส่วนของ มามาดูในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวนี้การขึ้นสาย ก็จะ ง่ายกว่า นะครับใช้มือดึงเลย นี่ปึ๊บนะ ปล่อยค่อยๆปล่อย ลูก นะครับ สายมันจะมีปีขวางอยู่แล้ว นะครับใส่ ด้านข้างแรงกว่าแน่นอนครับ ด้วยราคาบอกไว้แล้วมา ลองดู โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเพราะว่าตัวนี้มันมีกล้องด้วยนะครับ มี safe เหมือนกันนะครับตัวนี้ระบบ safe และไกจะนุ่มกว่าเยอะ นะครับนี่ให้ดูก่อนระบบ safe ดูด้านหลังนะครับ ไกนุ่มกว่ามาก นะครับขึ้นสายแล้วเหลือแค่นี้เอง เล็ก ไปดูกัน ตัวนี้อาจจะแม่นแม่นกว่าเพราะว่า ด้วยมีกล้อง red dot นะแล้วก็ความไวของลูกไวกว่า นะ นะ ครับผม ก็ ก็ตามนั่นนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูลูกดอกกัน ไป ไปเลยครับ ถามว่าแรงไหม แรง นี่ อันนี้ เอส เจ็ด นะครับ มิดเลย แต่ว่าบ่โดนเป้า นะ ด้วยแรงปะทะ ลูกดอกใหญ่ก็จะแรงกว่า มาเดี๋ยวผมดู ตั้งให้ดู แล้วแต่ชอบนะครับ นะ เราดู นี่ครับ นี่ฮารุนะครับ เล็กๆนี่ของ Viper นะครับ อือหือ ก็ ค่อนข้างแรงเอาเรื่อง นะครับ อันนี้บอทะลุนะครับ มันเฉียง หาวิธีเอาออก หัวน่าจะติดด้านในไปละฮะ หัวติดข้างในนะครับ โอ้หัวทะลุนะครับ ดูกัน พุ่ง หัวหายนะครับ ด้วย ด้วยแรงของมันอะ ทำให้ทะลุหัวหายไปเลย เป็นอย่างเดี๋ยวผมไปดูด้านหลังอีก หนึ่งอัน โอเค ตามนั้นครับ หาไปเจอ ไปกลับกัน ครับก็แล้วแต่ท่านจะเลือกว่าจะเล่น รูปแบบไหน เพราะว่าราคามันต่างกันนะครับ เล่นที่เราเล่นแล้ว มันบ่ลำบากกับตัวเองนะครับ <laughs> นะครับ ตามนั่นแหละ ผมก็พยายามเก็บเงิน <laughs> ซื้อ นะครับผม โอเค วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ตามนี้นะครับ นี่ วันนี้ก็จะฝึกซ้อมฝึกเล่นไปเรื่อยๆนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับ